ลูกพี่ลูกน้องผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะขึ้นมาหรือเปล่านะคืนนี้ ว่าถ้าขึ้นมาผมก็จะไปหาเห็ดกับเขา ผมไปแบกฟืนท่อนใหญ่มานะครับ สามารถติดไฟได้ทั้งคืนเลยพี่ๆ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมเข้ามาในป่าครับผม เป็นป่าไผ่ลวกกับป่านวลนะครับ ผสมกัน พี่ๆ ครับ ในวันนี้ผมเข้ามานะครับกะว่าจะเข้ามานอนในป่าสักหนึ่งคืน แล้วก็ถ้าเจอเห็ดก็จะหาเห็ดไปด้วยนะครับ ถ้าเจอเห็ดก็จะเอามาทำเป็นอาหารนะครับ โอ้ มาคนเดียวครับผมวันนี้ ผมกำลังหาที่ที่จะตั้งแคมป์นะครับ เดี๋ยวหาที่ที่มันเรียบๆ หน่อยพี่ๆ เราหาที่พักกันต่อครับ ผมหุงข้าวสุกไปแล้วครับหม้อหนึ่งพี่ๆระหว่างทางนะครับที่เดินมาเนี่ย คือคิดว่าจะเจอเห็ดนะครับ ไม่เจอเห็ดเลยนะครับ หรือว่ายังไม่ออกนะ แต่ว่าหมู่บ้านอื่นเนี่ยออกแล้วนะครับ โซนบ้านผมเนี่ยยังไม่ออกเลย <sighs> ก็ไม่ได้เห็ดนะ คิดว่าถ้าได้เห็ดเนี่ย ผมจะเอามาต้มกินกับมาม่านะครับ มันจะได้รสชาติเห็ดมากๆเลยพี่ๆนะ เห็ดโคนเนี่ยเป็นอะไรที่อร่อยมากนะ พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าแล้วพี่ๆเห็นปะนู่นเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ผมไปตัดกระบอกไม้ไผ่มากระบอกหนึ่งก็เดี๋ยวจะต้มน้ำร้อนในกระบอกไม้ไผ่นะครับ วันนี้ผมมีหม้อใบเดียวนะครับ หม้อหุงข้าวไปละ ก็เลยต้องใช้กระบอกไม้ไผ่ต้มน้ำร้อนแทนนะครับ
มาครับพี่ FC เดี๋ยวเรามา นั่งกินข้าวกันครับผม ก็ในเย็นนี้เนี่ยกินง่ายๆครับผม มีมาม่าแล้วก็มีข้าวแค่นี้เองนะครับ กินแบบง่ายๆ ก็ก่อนจะกินข้าวทุกครั้งนะครับ ผมนำข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางแล้วนะครับ นะ ก็จะ6 โมงแล้วพี่ๆใกล้จะมืดแล้วนะครับ ลูกพี่ลูกน้องผมบอกว่าคืนนี้เนี่ยเขาจะขึ้นมาส่องเห็ดกัน ก็ถ้าเขาขึ้นมาจริงๆนะผมอาจจะตามเขาไปส่องเห็ดกันนะครับ ว่าจะเจอหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ขึ้นมากัน ผมก็อาจจะนอนที่นี่แหละนะครับ ก็อาจจะเดินทางกลับพรุ่งนี้ มาครับ มานั่งกินข้าวกันดีกว่า คืนนี้อากาศ ค่อนข้างเย็นเลยครับพี่ๆลูกพี่ลูกน้องผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะขึ้นมาหรือเปล่านะคืนนี้ ผมเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะไม่ขึ้นมาละ แต่ว่าถ้าขึ้นมาผมก็จะไปหาเห็ดกับเขานะครับ คือที่ผมคิดว่าเขาไม่ขึ้นมา เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยมัน 4 ทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ จะ5 ทุ่มละ ดึกมากแล้ว ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ นี่กองไฟผมไปแบกฟืนท่อนใหญ่มานะครับ เป็นไม้แก่นนะครับไม้เนื้อแข็ง ก็จะสามารถติดไฟได้ทั้งคืนเลยพี่ๆ โอ้ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ใกล้จะสิ้นเดือน เดือนพฤศจิกายนนี้ก็ เริ่มหนาวแล้วนะครับ คืนนี้เดี๋ยวผมก็จะนอนแล้วครับ ถ้าลูกพี่ลูกน้องมา ก็เดี๋ยวจะตื่นไปหาเห็ดกับเขา แต่ว่าถ้าไม่มาก็ อาจจะเป็นเช้าวันพรุ่งนี้ครับ จะไปหาเห็ดเช้าวันพรุ่งนี้แทน นะครับ ก็เดี๋ยวจะนอนแล้วครับ สวัสดีตอนเช้าพี่ๆทุกคนครับ เช้านี้ตื่นละ โอ้ เมื่อคืนอากาศเย็นมาก ผมเนี่ยต้องเอาถุงนอนเนี่ยมาห่มเลยนะครับ มาในรอบนี้ไม่ได้เอาถุงนอนมานะครับ ก็เลยต้องเอาไฟชี้เนี่ยมาห่มนะครับ ไฟชี้เนี่ยก็อุ่นนะ <sighs> นี่นะครับ กองไฟก็อยู่ได้ทั้งคืนเหมือนกันพี่ๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อุ่นขนาดนั้นนะ เพราะว่าอากาศเนี่ยมันเย็นเกินนะครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้ผมจะขึ้นเขาไปหาเห็ดต่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่านะ <sighs> ยังไม่ได้กินอะไรนะครับเช้านี้ เพราะว่ามันเช้าเกินไปนะครับ เช้าเกิน ผมกินอะไรไม่ค่อยอร่อยนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสายๆเดี๋ยวค่อยต้มอะไรกินนะครับ ก็เดี๋ยวไป เดี๋ยวเราเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ไปหาเห็ดกันดีกว่า ไปครับ
พี่ๆครับ ผมเดินหาเห็ดได้ประมาณ 2 ชั่วโมงละ โอ้ ไม่เจอเห็ดเลยนะครับ แสดงว่าเห็ดในฝั่งบ้านผมเนี่ยยังไม่โผล่นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักวันสองวันค่อยมาดูใหม่นะว่าจะขึ้นหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางออกจากป่าแล้วครับพี่ๆ เหนื่อยมากเลยหิวข้าวด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ